สำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาเปรียบเทียบนะคะในเรื่องของเครื่องชงค่ะ Cosmo X1 ค่ะ ตัวนี้เลยกับ Magister Stella PID ตัวนี้นะคะเนาะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับหน่อย Oriental Coffee นะคะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะ หน่อยก็จะมาเปรียบเทียบนะคะในเรื่องของเครื่องชงค่ะ ก็มีคอมเมนต์เข้ามานะคะว่าต้องการให้เปรียบเทียบ Cosmo X1 ค่ะ ตัวนี้เลยกับ Magister Stella PID ตัวนี้นะคะเนาะว่าเขามีความแตกต่างกันยังไงนะคะแล้วก็ทั้งคู่นะคะถ้าเกิดว่าใช้งานตัวไหนเนี่ยมีความแบบเปรียบเทียบดีกว่ากันยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะหน่อยก็จะมาพูดนะคะ ถึงเรื่ององค์ประกอบต่างๆนะคะ ทั้งสองตัวเลย ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะมาแนะนำเป็นการทวนอีกรอบนึงกันแล้วกันนะคะว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มีกำลังในการทำค่ะตัวไหนบ้างนะคะ องค์ประกอบด้านรูปร่างลักษณะของเขาเนี่ยจุดเด่นจุดด้อยของเขามีอะไรนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเครื่องชงหนึ่งหัวกรุ๊ปนะคะ ก็เหมาะสำหรับร้านเล็กๆนะคะ หรือว่าร้านที่เราต้องการนำไปเสริมนะ เอาเครื่องชงค่ะหนึ่งหัวกรุ๊ปค่ะไปเสริมกับร้านที่เรามีอยู่แล้ว หรือว่าเราอยากได้หนึ่งหัวกรุ๊ปนะคะ เริ่มต้นในการชงกาแฟนะคะ หรือว่าเริ่มต้นในการขายกาแฟค่ะ เราจะมองหาตัวไหนดีหน่อยก็คิดว่าทั้งสองยี่ห้อนะคะ ทั้งสองรุ่นเลยเขาก็จะเหมาะนะคะสำหรับเปิดร้านหน้าร้านเล็กๆ หรือว่าร้านเริ่มต้นเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาหน่อยก็จะมาอธิบายในเรื่องของ Cosmo X1 ก่อนนะคะ ทีนี้ Cosmo X1 ค่ะเขามีจุดเด่นอะไรบ้างนะคะรูปลักษณ์ภายนอกนะคะ เราก็จะเห็นอยู่เนาะว่าเขาเป็นรูปทรงสแตนเลสทั้งตัวเลยนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปร่างค่อนข้างที่จะเอ่อไม่น้อยเลยนะคะ ดูแล้วสามารถโชว์หน้าร้านได้นะคะ เขาก็จะมีสีค่ะสองสีนะคะ เริ่มต้นเลยก็จะมีสองสีนะคะ เป็นสีขาวกับสีดำค่ะ ตัวนี้เป็นอะคริลิกนะคะ ก็ดีไซน์หรูหรานะคะ ถ้าเกิดว่าสีดำสีตรงนี้ค่ะ เขาจะเป็นคาดสีดำมานะคะ มีหูจับตรงนี้ให้ด้วยค่ะ เพื่อที่ง่ายต่อการยกเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนนะคะ สมมุติเนาะเราไปออกบูธนะคะ หรือว่าไปนอกสถานที่อื่นๆค่ะนะคะ เราก็สามารถยกตรงนี้ค่ะ เคลื่อนย้ายได้ง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวแท้งน้ำค่ะ เขาก็จะเป็นแท้งน้ำ หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรนะคะ ด้านหลัง อันนี้หน่อยทำการใส่น้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยไม่อยากยกขึ้นเนาะเขามีความจุมากกว่า หนึ่งจุดเจ็ด ลิตรเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ฝาปิดค่ะ เป็นรูปทรงสแตนเลสแบบนี้ค่ะ แข็งแรงทนทานนะคะ ด้านนี้ค่ะ เขาก็จะเป็นตัวก้าน steam นมนะคะ ถ้าเกิดว่าเรา steam นมค่ะ เราก็แค่โยกไปนะคะ นี่เลย เนาะทีนี้ค่ะในระบบเครื่องชงนะคะ ด้านในค่ะเขาเป็นสองหม้อต้มนะคะ หัวกรุ๊ปค่ะหนึ่งลิตรนะคะ แล้วก็หม้อต้มกับหม้อน้ำร้อนนะคะแปดร้อยซีซีนะคะอ่าด้านหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราแกะออกมาค่ะ เขาก็จะเป็นสแตนเลสนะคะ สีสแตนเลสแบบนี้เนาะทีนี้รูปทรงด้านหน้าจอนะคะ เขาก็จะมีตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นแรงดันแรงบาร์นะคะ ถ้าเกิดว่าเรายังไม่ทำการชงกาแฟ เขาก็จะไม่ขึ้นบาร์ให้เรานะคะ มีทั้งหมดสี่ปุ่มค่ะ สี่ปุ่มนี้คืออะไรบ้าง ปุ่มแรกค่ะ น้ำร้อนนะคะ มีน้ำร้อนให้ในตัวด้วยเนาะ ง่ายเวลาที่เราจะชงอเมริกาโน่ร้อนเนี่ยค่ะ เราต้องการหาน้ำร้อนแบบฉุกเฉินนะคะ หรือว่าจะชงโกโก้อีกสักหนึ่งแก้ว เป็นน้ำชาให้อีกสักหนึ่งแก้วนะคะ ก็เอาน้ำร้อนจากตัวเครื่องชงได้เลยนะคะ ทีนี้ปุ่มที่สองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปหนึ่งแก้วนะคะหนึ่งแก้วตัวนี้ก็คือเป็นรูปของหนึ่งช็อตนะคะ เราก็จะตั้งค่าตัวนี้ค่ะ เป็นปุ่มน้ำหนึ่งช็อตนะคะ หรือว่า สามสิบมิลลิลิตร นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นรูปสองแก้วนะคะสองช็อตค่ะ ไว้สำหรับน้ำ หกสิบมิลลิลิตร หรือว่า ไว้ใช้กับด้ามชง bucket นะคะสองช็อตตัวนี้เนาะ เราก็จะตั้งค่าค่ะหนึ่งช็อตสองช็อต ตัวนี้เป็นปุ่ม manual นะคะ มีรูปนิ้วมือกดแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถใช้น้ำกี่ออนก็ได้นะคะสำหรับสกัดน้ำกาแฟค่ะ อย่างเช่นสามออนสี่ออนห้าออน เราก็สามารถกดหยุดเองได้นะคะ ตัวนี้ก็เป็น manual เนาะ ด้านนี้นะคะที่เราโชว์เห็นเป็นตัวเลขค่ะ ก็จะเป็นตัวที่บ่งบอกถึงอุณหภูมิน้ำนะคะ ว่าเขาอยู่ที่องศาที่เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราดึงน้ำบ่อยๆ ดึงน้ำออกค่ะ องศาเขาลดไหม เราก็จะสามารถรู้ได้นะคะ ว่าองศาเขาลดลงเนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปทำอัดเขาถี่มากนะคะหนึ่งชั่วโมงค่ะ ชงได้ประมาณ สิบห้า แก้วนะคะ รองรับ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันค่ะเนาะ แล้วก็ถาดน้ำทิ้งนะคะ เขาก็จะเป็นรูปทรงสเตนเลสค่ะ สามารถยกเทได้นะคะ เราก็เอาไปเทได้นะคะ ไว้สะดวกแล้วก็ใส่ได้ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะคะสำหรับหนึ่งหัวกรุ๊ปเนาะ ตัวนี้นะคะ หัวกรุ๊ปค่ะขนาด ห้าสิบแปดมิลลิเมตรนะคะ เป็นหัวกรุ๊ปขนาดมาตรฐานนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหัวกรุ๊ปทรงทอค่ะ ก็สามารถที่จะใส่แก้วทรงสูงได้ ใส่แก้วได้หลายขนาดนะคะ เวลาที่เราอัดตัวด้ามชงลงไปค่ะ ก็จะมีพื้นที่ที่อยู่ด้านล่างอะค่ะ เหลือเยอะเนาะ ถ้าเกิดว่ามีแก้วลูกค้ามาค่ะ อยากให้เราได้ใส่แก้วลูกค้าลงไป รองรับกาแฟเลยได้ไหมก็ได้เช่นกันค่ะ แค่เอาตัวนี้ออกนะคะ ตัวนี้ก็สะดวกสบายค่ะ ใช้ง่ายนะคะ มีระบบในตัวค่ะ เป็นระบบ pre-infusion นะคะ สามารถที่จะเล่นกาแฟได้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีกาแฟจากต่างที่หรือว่ารายการคั่วนะคะ เขาก็จะมีกาแฟให้เราเล่นหรือว่าปรับตัวอุณหภูมิน้ำค่ะ หรือเราจะทำลาเต้อาร์ตเนาะ สามารถปรับตัวอุณหภูมิน้ำให้เหมาะสำหรับการ steam นมเทนมลาเต้อาร์ตได้ด้วยเช่นกันนะคะ ถือว่าเป็นเครื่องชงที่คล้ายๆกับเครื่องชงสองหัวเลยทีเดียวค่ะ หรือว่าระบบเครื่องชงตัวใหญ่นะคะ ตัวนี้ก็ แข็งแรงทนทานค่ะ สแตนเลสทั้งตัวนะคะเนาะระบบปุ่มกดเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยค่ะเขาก็กดแบบนิ่มๆได้เลยนะคะ โดยที่ แตะหน่อยเดียวเนาะเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีระบบ pre-infusion นะคะ อันนี้เราตั้งไว้ ห้า วินาทีค่ะ อ่ะ แล้วเขาก็ออกมานะคะ pre-infusion เราสามารถตั้งได้กี่ระดับถึง สามสิบ ระดับเลยทีเดียวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าเรามีตัวชานะคะมาชงค่ะ เราอยากจะแช่ตัวชาเอาไว้ค่ะ เราก็สามารถที่จะตั้งไว้ได้นะคะ เพื่อเหมาะสำหรับการชงชาได้ด้วยค่ะ โดยที่เราไม่ต้องใช้ตัว timer ข้างด้านนอกนะคะ หรือว่าจับเวลาด้านนอกเนาะ แหล่งที่ผลิตหรือว่าแหล่งที่มาของ Cosmo x1 นะคะ เขาจะมาจากไต้หวันนะคะเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของคุณภาพค่ะ ก็จะตามลักษณะของที่มานะคะ อุปกรณ์ด้านในค่ะ วัสดุด้านในนะคะ หน่อยต้องบอกเลยว่าไม่น่าเป็นห่วงนะ เพราะว่าเครื่องนี้ค่ะ ตั้งแต่หน่อยขายมาหรือว่าตั้งแต่หน่อยเอ่อใช้งานเองมานะคะ ค่อนข้างแข็งแรงทนทานนะคะเนาะถึงเขาจะมาจากไต้หวันก็เขาจะไม่มีปัญหาเรื่องของหม้อน้ำเสียหรืออะไรต่างๆนะคะ มันอยู่กับการใช้น้ำของเราด้วยนะคะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนเนาะอ่ะทีนี้ค่ะเรามาด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นเครื่องชง Magister ค่ะ Stella PID นะคะ ต้องบอกว่าเขามีแหล่งที่มาจากอิตาลีนั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะ พอขึ้นชื่อว่าอิตาลีนะคะ เป็นแหล่งเครื่องชงโดยเฉพาะเลยเนาะ แล้วก็เป็นแหล่งที่ผลิตของเครื่องชงนะคะ มีระบบอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ลักษณะรูปร่างหน้าตาของเขานะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ก็จะออกแนวอิตาลีนะคะ แท้ๆเลยเนาะ เพราะว่าพื้นฐานของเขาค่ะ ก็มาจากอิตาลีเลยนะคะ ที่ผลิตนะคะเนาะ แน่นอนค่ะ พอมาจากอิตาลีปุ๊บเนี่ย วัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ ของเขาก็จะเป็นสแตนเลสสตีลทั้งตัวเหมือนกันนะคะ มีความแข็งแรงค่ะ ความสูงนะคะ หรือว่าขนาดของเขาค่ะ ก็จะมีขนาดกระทัดรัดกว่านะคะ แต่ว่ามีน้ำหนักที่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ สิบแปด กิโลกรัม แล้วก็นะคะ ความแตกต่างของทั้งคู่นะคะ เขาก็จะมีระบบในตัวที่ไม่เหมือนกันนะคะ Magister นะคะ เขาจะมีระบบเป็น Heat Exchange นะคะ นั่นก็คือการแลกเปลี่ยนความร้อนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วหม้อต้มนะคะ เขาก็จะมีอยู่ หนึ่ง หม้อนะคะ หนึ่ง หม้อตัวนี้ค่ะ เขาก็จะมีก้านนะคะ เล็กๆค่ะ ทะลุผ่านหม้อต้มเพื่อที่มาสู่หัวกรุ๊ปโดยตรงนั่นเองนะคะ แสดงว่าตัวนี้ค่ะ สามารถที่สกัดกาแฟได้อย่างต่อเนื่องนะคะ รองรับ หนึ่งร้อย แก้วต่อวันเช่นกันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ เขาก็จะมีระบบที่ค่อนข้างแข็งแรงค่ะ น้ำร้อนนะคะ หรือว่าก้าน steam นมเนี่ยค่ะ เป็นแบบ cool touch นะคะ ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไปปุ๊บเนี่ยค่ะ ก้านตรงนี้เราสามารถจับได้โดยที่ไม่ร้อนนะคะอ่ะเดี๋ยวหน่อยก็จะจับให้ดูนะคะ เป่าให้ดู อ่าเนี่ยค่ะ หน่อยจับอยู่นะคะ แต่ว่าเขาไม่มีความร้อนเลยนะ เพราะฉะนั้นแล้วค่ะ ช่วยเป็นระบบ safety ให้กับเราได้ด้วยนะคะ ปกติแล้วถ้าเกิดว่าเครื่องชงตัวไหนก็แล้วแต่หรือว่าเป็นเครื่องชงตัวใหญ่นะคะ ระบบ cool touch จะไม่มีนะ แล้วก็ก้านตรงนี้ก็จะร้อนมากๆเลยนะคะ เป็นได้ทั้งสองก้านนะคะ ทั้งน้ำร้อนแล้วก็ก้าน steam นมค่ะ เป็นระบบแบบ cool touch หมดเลยนะคะ สามารถจับได้นะคะ แต่ต้องได้โดยที่เราแบบไม่ร้อนเลยนะคะทีนี้ค่ะ ระบบของเขาหัวชงของเขานะคะ ก็มีขนาด ห้าสิบแปด มิลลิเมตรเหมือนกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลยค่ะ เป็นหัวกรุ๊ปที่ใครๆนะคะ หลายคนตามหานะคะ เป็นระบบ อี หกหนึ่ง นั่นเองค่ะ ซึ่ง อี หกหนึ่ง นะคะ ก็ส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ในระบบเครื่องชงตัวใหญ่นะคะ แต่อันนี้ค่ะมีความพิเศษมากๆเลยก็คือจะมาอยู่ใน Magister Stella PID ตัวนี้ด้วยนะคะ ทีนี้คำว่า PID ค่ะ ก็คือหมายถึงเขาควบคุมความร้อนนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะแตกต่างจาก Cosmo x1 ตรงที่ว่าเขาเป็นแบบแมนนวลค่ะนะคะ เวลาเราจะหยุดเองก็หยุดได้นะคะ วิธีการชงเขาก็จะคนละแบบกันเนาะ เราก็จะจับเวลานะคะ อาศัยจับเวลาหรืออาศัยจับสายกาแฟดูนะคะ ว่าเขาจะออกมาในลักษณะไหลช้าไหลเร็วนะคะ หรือว่าตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ ถือว่าเครื่องชงตัวนี้ค่ะ เขาออกแนวเป็นเล่น specialty นะคะ หรือว่าร้านกาแฟเฉพาะทางเนาะ ตัวนี้ค่อนข้างที่จะควบคุมนะคะ control ในเรื่องของอุณหภูมิน้ำได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งด้านข้างตัวนี้ค่ะ เราก็จะสามารถ ดูได้นะคะ หรือว่าปรับอุณหภูมิน้ำได้นะคะ ให้เขาสามารถเล่นเข้ากับกาแฟเมล็ดกาแฟที่เรามีอยู่ได้นั่นเองค่ะ ทีนี้ค่ะตัวนี้นะคะต้องบอกว่ากำลังไฟนะคะ สามารถใช้ไฟบ้านได้ธรรมดาเลยนะคะ เขามีกำลังไฟอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ค่ะ มีกำลังแรงดันแรงบาร์นะคะ อยู่ที่ สิบห้า บาร์นะคะ ซึ่งต้องบอกเลยค่ะว่าการที่เขามีกำลังไฟน้อยเนี่ยค่ะ ก็จะไม่เป็นปัญหาในการใช้ไฟของเรานั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่เลยค่ะ ที่เปิดร้านเครื่องชงนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องของการใช้ไฟนั่นเองนะคะ หรือว่าการต่อไฟเข้าสู่หม้อต้มนะคะ หรือว่าตัวเครื่องชงตัวนี้แหละค่ะนะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาจะมีตัวปิดฝาแทงน้ำนะคะ ซึ่งแทงน้ำของเขาเนี่ย เขาก็จะจุได้ถึง สาม ลิตรทีเดียวเลยค่ะ ถือว่าจุได้เยอะมากๆนะคะ วัสดุของเขาก็จะเป็นสเตนเลสสตีลทั้งหมดนะคะ ปิดฝาไปค่ะอ่าตัวถังน้ำนะคะ หรือว่าถาดรองน้ำทิ้งนะคะ ก็ยกเทเหมือน Cosmo x1 นะคะ แล้วก็ทั้งคู่นะคะ เขาก็จะมีด้ามชงนะคะ ให้เป็นน้ำไหลสองทางค่ะ หนึ่ง อันแล้วก็ตัวฟิลเตอร์นะคะ ด้านในค่ะเป็น basket หนึ่งช็อตกับสองช็อตนะคะ อย่างละ หนึ่ง อันนั่นเองค่ะ ทั้งคู่มาเหมือนกันนะคะ ทั้ง Cosmo X1 แล้วก็ตัว Magister Stella PID นะคะเนาะทุกคนก็เห็นความแตกต่างคร่าวๆแล้วเนาะตัวนี้ค่ะ แบบคันโยกตัวนี้แบบ knob หมุนนะคะ น้ำร้อนแบบปุ่มกด น้ำร้อนแบบ knob หมุนนะคะ ตัวนี้สามารถตั้งค่าช็อตได้ตัวนี้เป็นแบบ manual นั่นเองค่ะ ตั้งค่าอุณหภูมิได้ทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็หน่อยคิดว่าถ้าเกิดว่าถามความแตกต่างเนี่ยแตกต่างกันยังไง หน่อยว่ามันอยู่ที่ความชอบของคนเรานะ ว่าคนเราค่ะต้องการที่จะใช้เครื่องตัวแบบไหนนะคะ หรือว่าเทคนิคในการชงของแต่ละคนเนี่ยค่ะ ต้องการนำไปใช้ในเรื่องของอะไรนั่นเองนะคะ อย่างเช่นเอาไปเล่นแบบเก๋ๆไก๋ๆหรือว่าเอาไปเล่นในรูปแบบ Specialty นะคะ ตัวนี้ก็สามารถนำไปเล่นได้นะคะ ซึ่งเขาออกแนวเป็นระบบ manual สามารถโชว์เครื่องได้ค่ะ เพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยดีไซน์หรูหรานะคะ ส่วนตัวนี้ค่ะ ออกแนวเป็นร้านที่แบบเออเล็กๆหน้าร้านได้นะคะ เพราะว่าเขาสามารถตั้งค่าช็อตได้ค่ะ แล้วก็สามารถที่จะชงแบบเป็นรูปแบบแก้วหนึ่งช็อตสองช็อตหรือว่าชงเป็นเมนูต่างๆนะคะ ก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ หรือจะนำไปเป็นร้าน specialty นะคะ ร้านกาแฟเฉพาะทางก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาปรับอุณหภูมิได้นั่นเองนะคะ ทั้งคู่ถือว่าสูสีนะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบในทางยุโรปอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมาทาง Magister นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครชอบในรูปแบบราคาย่อมเยาค่ะ สบายสบายแข็งแรงทนทานนะคะ ก็มาทาง Cosmo X1 นั่นเองค่ะ ไหนๆก็ได้เปรียบเทียบแล้ว เดี๋ยวเราลองมาชงกาแฟกันดูนะคะ ทั้งคู่เลยเนาะอ่ะโอเคค่ะ หน่อยก็จะมาทำการชงกาแฟให้ดูเลยนะคะ เปรียบเทียบกันดูเนาะว่า crema ของเขาค่ะ ว่าเขาชงได้แบบไหนแล้วก็ตัดช็อตนะคะ มันจะง่ายสำหรับการใช้งานแบบไหนนะคะเนาะทีนี้ค่ะหน่อยก็อยากจะมา steam นมให้ดูด้วยนะคะ ก็เลยเลือกทำเป็นเมนูลาเต้ร้อนทั้งคู่เลยนะคะ จะได้ดูวิธีการใช้ก้าน steam นมด้วยค่ะนะคะ โอเคอ่ะทีนี้เรามาทำกาแฟกันเลยค่ะ หน่อยก็ได้ใส่ผงกาแฟมาสู่บาสเกตเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะทีนี้เราก็เริ่มการชงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา ไล่น้ำก่อน อืม การไล่น้ำเป็นการ warm หัวกรุ๊ปนะคะ ทุกครั้งเลยเนาะ อ่ะกดช็อตมาค่ะ แล้วเราก็ไล่น้ำจากก้าน steam นมนะคะ Cosmo X1 ค่ะเขาดีตรงที่ว่าพอเขาแยกก้าน steam นมกับหม้อต้มจากหัวกรุ๊ปกับก้าน steam นมนะคะเขาสามารถใช้งานพร้อมกันได้นะคะเนาะอ่านี่ค่ะใช้งานได้ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็ครีมาค่อนข้างแบบปุ๋ยแน่นเลยนะดูนมนะคะ อ่า mix นมเยอะหน่อยนะคะ เดี๋ยวหน่อยก็จะเทลายง่ายๆก็แล้วกันเนาะ อ่า นะคะ หัวใจนะคะง่ายๆเลย โอ้ยเหมาะสำหรับคนแบบอยากเล่นลาเต้อาร์ตแบบ มือใหม่ค่ะ ฝึกหัดเลยนะคะ เพราะว่าตัวก้าน steam เขาไม่ค่อยแรงมากนะคะ แล้วเราสามารถที่จะปรับให้แรงได้นะคะ ให้เบาได้เนาะ อันนี้หน่อยก็จะปรับมาใน เก้าสิบสี่ องศา ก็จะอยู่ในอุณหภูมิที่เราสามารถเล่นได้นะคะสำหรับคนที่กลัวค่ะ ว่าการ steam นมนะคะ จะแรงเกินไปเนาะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ steam นมได้แบบง่ายมากๆเลยนะคะ จากที่เห็นเมื่อกี้ก็คือสามารถทำงานพร้อมกันได้เนาะ โดยที่เราไม่ต้องเอ่อเหนื่อยด้วยนะคะ แล้วก็ฟองแบบแน่นมากเลยนะคะ อยู่ได้นานด้วย โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็จะเป็นผลงานของ Cosmo x1 นะคะ ต้องบอกว่าใช้งานง่ายเนาะ แล้วก็เหมาะสำหรับคนอยากจะฝึกลาเต้อาร์ตเริ่มต้นนะคะ อ่ะ ก็ ทำได้ดีมากๆเลยนะ อันนี้ต้องบอกว่าเมื่อตะกี้ค่ะ steam นมไปก็คือเหมือนจะ steam นมมือเดียวด้วยนะ ค่อนข้างง่ายนะคะ อ่ะทีนี้ค่ะ เราก็จะมาชงเครื่อง Stella PID นะคะ ของ Magister เนาะ หน่อยก็ทำกาแฟมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เราก็อัดเข้าไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเราล้างหัวกรุ๊ปก่อน อ่า อันนี้ก็หน่อยไม่ค่อยเล่นเหมือนกันนะ เพราะว่านานๆทีจะได้งัดเครื่องชงออกมาแบบเปรียบเทียบแบบนี้เหมือนกันนะคะ อืม อ่า การ steam นมของเขาก็ค่อนข้างแบบเนียนนะคะ พอๆกับ Cosmo x1 เลยเนาะ อ่า นะคะ ขึ้นสวยเหมือนกันเลยทีเดียวนะ อ่ะ นะคะ ซึ่งการ steam นมนะคะ หรือว่าการชงกาแฟนะคะ ของเขาก็จะออกแนวคนละแบบเนาะ ถ้าเกิดว่าหน่อยคิดว่าค่ะ อันนี้ค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนนะคะ หรือว่าใครจะเล่นแบบไหนก็แล้วแต่เนาะ ตัวนี้เขาออกแนวแมนนวลทั้งหมดเลยนะคะ ตะกี้ก็ทุกคนอาจจะเห็นหน่อยชงแล้วนะคะ ก็คือชงไปด้วยค่ะ แต่เราต้องคอยที่จะควบคุมให้เขาเนี่ยค่ะ ลดลงไปด้วยนะคะ ก็คือเปิดปิดเองค่ะ ถ้าเกิดว่าระดับน้ำกาแฟของเราเนี่ยเกินระยะเวลาที่เราตั้งเอาไว้หรือว่าที่เรามองเอาไว้เนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้เกินขึ้นมาได้นะคะ ที่จริงเราต้องมีการจับเวลาด้วยนะในเรื่องของช็อตกาแฟนะคะ แต่เนี้ยค่ะถ้าเกิดว่าใครมี skill ในการชงเครื่องชงตัวนี้ค่ะต้องใช้ skill นิดนึงนะคะก็ไม่ให้น้ำกาแฟเยอะจนเกินไปค่ะถ้า steam นมไปพร้อมๆกันก็จะต้องดูการหมุนของนมด้วยนะคะเนาะอ่ะทีนี้ค่ะมา Cosmo X1 ค่ะก็ง่ายสำหรับคนที่มือใหม่นะคะก็คือเขาไม่ต้องมาคอยระวังช็อตกาแฟนั่นเองค่ะช็อตกาแฟก็ตัดให้เราได้เลยนะคะโดยที่เราจะไปโฟกัสในเรื่องของการ steam นมนะคะเนาะอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนก็เห็นความแตกต่างแล้วนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะชอบรุ่นไหนนะคะทั้งสองรุ่นค่ะชอบการชงวิธีแบบไหนนะคะหรือว่าการชงของเขาเนี่ยทั้งคู่เนี่ยค่ะมีความแตกต่างมากน้อยแค่ไหนก็อย่างที่เห็นเลยนะคะเอาที่เราชอบค่ะหรือว่าการที่เราใช้เมล็ดกาแฟนะคะทั้งคู่หน่อยคิดว่าไม่น่าจะแพ้กันเลยนะคะแล้วก็หลายๆอย่างนะคะในเรื่องของการใช้ตัวเครื่องด้วยนะคะหรือว่าการใช้น้ำค่ะการบดเมล็ดกาแฟนะคะก็เป็นส่วนด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเราใช้เครื่องชงนะคะแบบไหนก็ขอให้เขามีความเหมาะสมกันนิดหนึ่งนะคะอ่ะทั้งสองตัวเลยค่ะก็น่าจะเห็นความแตกต่างเรียบร้อยแล้วนะคะโอเคค่ะก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจในเรื่องของรายละเอียดทั้งคู่นะคะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าร้านนะคะ Oriental Coffee ค่ะก็จะอยู่ที่โครงการ City Link นะคะถนนกาญจนาภิเษกพระรามเก้านะคะเข้ามาเจอได้เลยค่ะก็จะจะเจอกับหน่อยนะคะกับพี่เล็กนะคะก็จะให้คำแนะนำในเรื่องของการใช้เครื่องค่ะแนะนำเครื่องนะคะหรือว่าเครื่องบดตัวไหนค่ะเป็นเซ็ตโปรโมชั่นตัวไหนเดี๋ยวก็จะมีหน่อยกับพี่เล็กนะคะอธิบายอยู่ด้วยเนาะถ้าเกิดว่าใครไม่สะดวกมานะคะหรือว่าอยู่ไกลนะคะก็ทักเพจ Facebook ค่ะ ไลน์ แอดนะคะหรือทาง ดับเบิลยู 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 Oriental Coffee ได้เลยนะคะเข้าไปดูตัวเครื่องค่ะฟังก์ชันของตัวเครื่องได้นะคะมีคำถามอะไรสงสัยนะคะก็โทรมาตามเบอร์ตามเพจได้เลยนะคะโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงมีคำถามตรงไหนสงสัยคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยค่ะอยากให้หน่อยมารีวิวเปรียบเทียบเครื่องชงตัวไหนอีกนะคะคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้นะคะเปรียบเทียบเครื่องชงให้นะคะไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ค่ะเครื่องชงนะคะเครื่องบดค่ะหรือวิธีการใช้งานนะคะเดี๋ยวหน่อยก็จะมาทำคลิปให้นะคะก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe ค่ะกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะอย่าลืมนะคะกดกระดิ่งด้วยค่ะเพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก่อนใครๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหน่อยก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะกับเครื่องทั้งสองรุ่นสองตัวนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ